คนนี้ใครอะครับพ่อ
สงสัยจะเป็นคนใช้คนใหม่อะลูก เช็ดพื้นให้สะอาดนะ หิวไหมครับลูก
หิวครับ
ไอ้คนใช้
ครับ
สั่งข้าวจากร้าน Eleven Pillar Site มาให้หน่อยดิ
เออ จะจะเอาอะไรครับ
โอ้ย แค่นี้คิดเองไม่ได้เหรอ เพราะเป็นแบบนี้ไง ชีวิตถึงได้เป็นขี้ข้าคนอื่นอะ สั่งอะไรมาก็ได้ อะไรที่มันอร่อยอร่อยอะอย่าเรื่องมาก นี่อะไรอะ
เป็นเมนูแนะนำของร้านครับ เขาเรียกว่าข้าวจิ๊นลุงครับ
ลูกผมไม่กินหรอกอาหารชาวบ้านแบบเนี้ย
อ้าว แต่ลูกของคุณยังไม่ได้ลองชิมเลยนะครับ
เป็นแค่คนใช้ กล้ามาสั่งสอนผมเหรอ
ไม่เป็นไรครับพ่อ ผมกินอันนี้ก็ได้
ไม่ต้อง เดี๋ยวพ่อจะโทรไปฟ้องแม่ แล้วเดี๋ยวได้รู้กันว่าจะปากดีอย่างนี้ได้อยู่หรือเปล่า ฮัลโหล ตอนนี้คุณอยู่ไหน
อยู่หน้าคุณนี่ไง
เมียจ๋า
แม่
นี่คุณปลอมตัวมาทำไมอ่ะ ชีวิตคุณว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก คุณนั่นแหละ เป็นตัวอย่างแบบนี้ให้ลูกได้ยังไง
คือ
แค่เห็นหน้าตาอาหารแปลกหน่อย คุณก็ตัดสินไปแล้วว่ามันไม่อร่อยหรอ
ผมขอโทษ ให้โอกาสผมอีกครั้งเถอะนะ
คุณก็ลองชิมกันสิ
อืม อร่อยมาก รสชาตินี้มันคืออะไรกันเนี่ย มันอร่อยติดลิ้นเลยอ่ะ
มันคือจิ๊นลุง เป็นอาหารของไทยใหญ่ หาได้ทางแม่ฮ่องสอน จะเป็นเนื้อหมูผสมพืชสมุนไพร แต่สูตรของร้านนี้ จะปรับขมิ้นให้อ่อนลง เพื่อความกลมกล่อม